โอ้ยเอาอีหยังอีหยังนี่เอาแบบไหนนี่
จะนั่งตักโอ้ขอนั่งตักเนี่ยเอ้ยขอนั่งตักนะครับ สวัสดีค่ะ
เอาไปดิ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pao ตามติดชีวิตช้างนะคะ มาต่อค่ะตอนนี้สงบสติอารมณ์แล้วนะคะ โอ้โห โมโหครับ หิวน้ำหิวน้ำ
มาพี่มาพี่ พี่ พี่ได้วะ
โอ้โห
ต้นไม้บ่ลบเดี๋ยวกระสุนดี
ต่ำเฮ้ ยตอนใหม่บ่ลบมือผมเลย
แหม
เป่าเป่า
เอา
ผู้
เบิ่งหัวเพิ่นไปตำอีหยังวะ
ห้อยยัง
เรียนตำอีหยังวะนี่
เล่นอยู่บ่
เออ ติดหัว จับอีหยังติดหัวอยู่ของ ไม่แล้วไม่
หัวแตกว่ะมิ่ง
ไม่แล้วมื้อนี้ไม่อีกแล้วมื้อนี้ไม่อีกแล้วเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
เสือแดงๆนี่เสือแดงๆนี่ดะดะดะ นี่วิจักการเสือแดงกับเสือดำไหมแล้วมิ่งแล้วนี่ แล้วเสือแดงกับเสือดำไหม
มาแล้วมิ่งมิ่งมิ่งมา ครับวัน มิ่งแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ มิ่ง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  มิ่งนี่แม่จัดการเสือแดงนะมิ่งเร็วเร็วเร็ว ถอยแล้วถอยแล้วตั้งหลักแล้วเด้อตั้งหลักแล้วเด้อถอยตั้งหลักแล้วเด้อ เออระวัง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 
บอกว่าเสียเสียวะ มาเก็บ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 มา
โอ้ยไล่ไก่ไล่ไก่ กำลังคิดอยู่กำลังคิดแผนอยู่ หาทางอยู่ ปิ้ว
ว้าย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วก็เอาใส่หลังจากของโอ้ยเนาะ
มา เออเยอะมาก ครับ
มาเร็วมาเร็ว ตัวแดงแดงตัวแดงแดงสิไปแกล้งเหรอเด้อมิ่ง ตัวแดงสิไปแกล้งเหรอเด้อมิ่ง อุ้ยอุ้ย ระวังเด้อระวังเด้อเอาอหย่างมาใส่ผมนี่
มา เออ เอา โอเค ไป
มิ่งสิมาพังอันนี้อีกเด้
กอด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  กอดก่อนกอดกอด
โอ้สิขี่เราได้นั่น
กอดดีๆกอดดีๆกอดดีๆกอดกอดพี่ กอดกอด เออ
มาทำไมล่ะมิ่งบ้านนะ
เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา เออ เอา ช้างตัวแดงที่เขาบ้านไว้เด็ช้างแดงนะ ช้างแดงยอมแพ้บ่
โอ้ตื่นขึ้นมาแล้วก็ขึ้นทั้งเฮียนเลย
เห็นไหมนี่เห็นไหม
ช้างแดงออกมาก่อนเดินน้ำมาก่อนอาบน้ำไปลูกอาบน้ำไปได้นี่
มันต้องเอาออกแล้วมัน
เฮ้ย นั่งลงนั่งลงนั่งลงดิ นั่งลงกันนั่งลง เก็บแนวแรก
เก็บแนวแหลก
หาแนวแรกเออ มา พี่มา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  มา เออมามา เออมามามา มามา มา มามาเออ
ไปแล้วไปแล้ว
มามามาเออมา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  มามามาเออจำจำจำมามา มา มามามาเออ มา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 
มาใส่พ่อสิพาผมไปใส่พ่อ
มามา มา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  มามา มาเออจำจำจำมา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  เออ
สิพาผมไปใส่พ่อมามามาอยู่นั่น
เดินออกไปทางนี้ออกกำลังกายเดินซ้อมซ้อมฝึกฝึกฝึกเดินนะครับ มามา
เอาเดินเดิน
มามามา
เดิน
มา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  มามามา มากันมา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  มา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  มา
ไม่ต้องจับผมปล่อยได้ผมย่างเอง
มา มา จะได้ชิ้นชิ้นจะได้ชิ้นชิ้นมามา มา เออเออมามาเออมามา มามามา มามา มา มาเด้อมาเด้อมาเด้อเออเออ โอ้ ไม่แล้วนั่งดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้ยเอาอีหยังอีหยังนี่เอาแบบ
จะนั่งตักโอ้ขอนั่งตักเนี่ยเอ้ยขอนั่งตักนะครับ
โอ้โอ้ โอ้
อ่ะนอนลงนอนลง นอนลงเร็ว
เป็นไหนเมื่อคืนฝันได้เลขวะฝันวะ ฮะได้เลขวะ
เสียงกัน
ได้เลขวะเมื่อคืนน่ะ
เสียงกัน
ทำไมได้บ่ ได้เลขวะ
จุบจุบจุบ
ทางด้าน ได้ตัวไหน ฮะ หนาววะหนาววะเมื่อคืนน่ะ หนาวแห้งวะ เออ ไปเที่ยวบ่นี่ไปเที่ยวน้ำเขาบ่ไปเที่ยวบ้านสร้างไอ้งานสร้างไปบ่ ไปบ่ ไปเที่ยวบ่ ฮะ ไปไหม ไปเที่ยวไหม ไปไหมไปเที่ยวอ่ะ ไปไหม เสียงก่อนไปเที่ยวไหม มา ไปเที่ยวไหม ผู้เด็กยางแบบเบียบมากแบบ
เออผู้ใดเมื่อกี้พ่อ ผู้ใดผู้ใดเนาะ
เอาลุกขึ้นเบื้องแล้ว
ไปกันไปกันไปเบิ่งกันพ่อผู้ใดมา
เดี๋ยวมา เอา คุณน่ะ เอา มาอ่อนอย่างเดียวเบิ่งว่ะ เอา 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 พูดน่ะ พูดน่ะเบิ่ง พูดน่ะอ้อนอย่างเดียว
จุ๊บก่อน
เอา
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
บ่ไปไหนมาไหนเด้อ
มาเด้อมาเด้อไปเรียนเด้อ
เออไปเรียนเด้อบัดนี้
ไปเรียนเหมือนมาดอย
เออ
เฮ้ยแม่สิไปไสนี่ แม่สิไปไสปะ แม่สิไปไสนี่
ไปน้ำแม่บ่เนี่ย ไปน้ำแม่บ่ ไป มา
ไปนะแม่ครับ
แฟนไปทางนี้ ไป ไปมาเออไปน้ำกวนเฮา ไป มาเออมามามา มา มามามาเออมามาจำมา มาเอา มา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 
ไปแล้วแม่กับลูกเดินตาม กัน ต้อยๆนะคะ <laughs> ท่าเดินเนี่ยน่าตีตูดมากเลยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ
พูดแล้ว เอาสูงมากมันก็ได้ เอานั่งลง เอาดิ ไปแล้ว
รถมาแล้วเด้อรถมาแล้วเด้อ รถมาแล้วเด้อ
เอาเอา เออ เอา เอาเอา
คุณแม่คันอยู่
เอา เก่งมากเก่งมากเก่งมาก เอา
โอ้โห
ไปต้นนะ ยกหางอีก
มือเคลื่อนแม่
รู้เลยรู้เลย
มือเคลื่อนได้ยินเสียงตดแม่
ดูขึ้นนะ
โตไหนเด้อ
เอาสูงมา
น่าสิมิ่งเอา น่าจะมิ่งเด้อมือเคลื่อนได้ยินเสียงโอ้ย
นิ่งตัวแห้งเลยขึ้น
ได้ยินเสียงเมื่อคืนแม่เจี๊ยบนอน กลางเต็นท์นอนอยู่ ใต้ถุนบ้านนะคะ ประมาณตีไหนนะคะ
ไม่
ได้ยินเสียงตด ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ
เฮ้ยใช่มาแล้ว
คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ใช่น้ำบนเข้าไป